ด้วยคุณครูที่อยู่ในสถานศึกษาเพียงแต่อย่างเดียวนะครับแต่ว่าสำหรับอาชีวะนะครับได้ กางแฟ้มออกนะครับและเมื่อหลังจากที่ท่านลงนามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้ขอความร่วมมือที่ลงนามเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงมาจากเวทีด้วยนะครับแต่ว่าเราจะมีเจ้าหน้าที่รอสามรายการนะครับจนกระทั่งในรายการที่สิบสี่นะครับซึ่งมี ตัวแทนแต่ละท่านนะครับเรียงตามลำดับนะครับจากซ้ายไปขวานะครับแล้วนะครับ ครับและในโอกาสนี้นะครับจะขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่การซักซ้อม
ท่านประธานในพิธีที่เคารพ ท่านผู้บริหารองค์กร ภาครัฐภาคเอกชน พี่ๆสื่อมวลชน และผู้เข้าร่วมงานที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนอื่น ต้องขอขอบคุณท่านประธาน ท่านผู้บริหาร ซึ่งวันนี้ หลายสถานประกอบการทั้งรัฐและเอกชน ท่านผู้บริหารสูงสุดของแต่ละองค์กรท่านได้ให้ความสำคัญในการมาร่วมพิธีในวันนี้ Education Matching สองพันยี่สิบเอ็ด ในวันนี้ เป็นการจับคู่เพื่อสร้างโอกาสการเรียนรู้รวมถึงการสร้างอนาคตการทำงานให้กับน้องๆในพื้นที่ วิทยาลัยเทคนิคแพร่ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เดิมชื่อโรงเรียนประถมช่างไม้แพร่ มีครูอยู่หนึ่งคนนักเรียนนักศึกษาอยู่สิบสองคน นะครับเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เปิดสอนอยู่ใน ยี่สิบเก้า สาขาวิชา ส่วนใหญ่จะเป็นสาขาประเภทช่างอุตสาหกรรม ซึ่งในแต่ละปีเราสามารถผลิตนักเรียนนักศึกษาเข้าสู่ตลาดแรงงานมากกว่าปีละ หนึ่งพันสองร้อย คน วิทยาลัยเทคนิคแพร่มีภารกิจในการพัฒนากำลังคนในภาคอุตสาหกรรม เพื่อตอบสนองความต้องการ ในการพัฒนาประเทศ ที่สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี เราเปิดสอนอยู่ในสองรูปแบบนะครับ รูปแบบแรก ลงนามความร่วมมือในวันนี้เป็นการจัดการเรียนการสอนในระบบทวิภาคครึ่งหนึ่งของหลักสูตรนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการการแล้ว เรายังมีกิจกรรมในการเสวนาเรื่องของทิศทางร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคแพร่ในการจัดการศึกษา นอกจากนั้นกำหนดการในการส่งมอบเครื่องฆ่าเชื้อ ยู วี ซี จังหวัดแพร่ของเราในวันที่ เก้า คือสัปดาห์หน้านี้ที่วิทยาลัยเทคนิคแพร่ นอกจากนั้นแผนกนะครับ ซึ่งเป็นการเทคโนโลยีที่สามารถช่วยให้ผู้ประกอบการได้เห็นนะครับสำรวจขณะยังไม่จบการศึกษานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีผู้มารับงานไป survey เรื่องของการเวนคืนรถรถไฟทางคู่นะครับ อันนี้ก็เราจะเห็นได้ว่าการจัดการศึกษาในยุคปัจจุบัน โลกของการเรียนรู้กับโลกของการศึกษาจะต้องไปพร้อมกัน พร้อมขับเคลื่อนการศึกษาไปพร้อมๆกับการพัฒนาอุตสาหกรรมในจังหวัด ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับ
ค่ะในในส่วนลำดับพิธีการต่อไป
จำกัดและคุณครูสงวนแก้วมูลหัวหน้าแผนกวิชา หลังจากนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับจะได้สลับแฟ้มบันทึกข้อตกลงนะครับเพื่อให้ลงนามอีกครั้งหนึ่งครับ ท่านใดแสดงนะครับ ข้อตกลงของเราในวันนี้เพื่อให้ให้ทางทั้งช่างภาพได้บันทึกแผนกวิชาไฟฟ้ากำลังขอเรียนเชิญครับ ครับในโอกาสนี้ครับขอกราบขอบพระคุณคุณนันทิพัฒน์พัฒนาสุรินทร์นะครับผู้จัดการร้านร้านพัฒนาการช่างและ ครับ เป็นสักขีพยานนะครับให้ทุกท่านได้รับทราบถึงความร่วมมือของพวกเรานะครับวิทยาลัยเทคนิคแพร่และสถานประกอบการทุกๆแห่งนะครับ
เขาบริหารตารางได้กันเลย เอาเป็นคู่เดียวครับมันจะได้รู้ว่าเป็น อันนี้กับแผนกก่อสร้างอันนี้ครับเทศบาล
ในโอกาสนี้ครับขอกราบขอบพระคุณครับคุณโชคชัยพนมขวัญ ได้บันทึกภาพร่วมกันนะครับ โทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน และคุณครูแดงต้อยคนธรรมหัวหน้าแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์มาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ในลำดับต่อไปครับผมขอเรียนเชิญว่าที่ร้อยตรีหญิงศักดิ์ศรีวิมลบริบูรณ์วงศ์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่และคุณครูกิติศักดิ์คำผับหัวหน้าแผนกวิชานักพัฒนาซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ด้านบนเวทีขอเรียนเชิญครับ แล้วนะครับ ลงณบัดนี้ครับ ครับและเพื่อให้ทุกท่านนะครับทั้งที่อยู่ในห้องเชิญครับ พักผ่อนตามอัธยาศัยกันก่อนนะครับ
ค่ะและในช่วงถัดไปมานะคะจะเตรียมสถานที่สำหรับการรับชม วี ที อาร์ ในลำดับต่อไปค่ะ
หนึ่ง สาขาเทคนิคยานยนต์ สอง สาขาเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้า สี่ สาขาเครื่องมือกล หก สาขาอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม
จังหวัดแพร่นะครับท่านเอกชัยวงศ์วรกุล ท่านโชคชัยพนมขวัญนะครับนายกเทศมนตรีเมืองแพร่แล้วก็ ส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติ รวมถึง ทีมงานหัวหน้าแผนกวิชาทุกสาขานะครับจากเทคนิคแพร่ทุกท่านครับ ก็ วันนี้นะครับเป็นเรื่องที่ดี เยาวชนนะครับต่อนักศึกษา การเซ็น เอ็ม โอ ยู วันนี้ต่อไปก็คือ การฝึกประสบการณ์ ถ้าพูดถึงการฝึกประสบการณ์เนี่ยถ้าย้อนไปสมัยสามสิบปีที่แล้วเนี่ยสมัยผมเป็นครู
ความร่วมมือนะครับ เป็นสักขีพยานนะครับ
เย็นมายังไงเขาก็ต้องกลับบ้านก็ไปเจอคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย พ่อแม่เอาไม่อยู่ก็ยังมีตามียายมีปู่ปู่เอาไม่อยู่ก็ยังมีพ่อจัดการนะปีเจ็ดจนถึงปีหกสองนะครับ แล้วหลายคนก็ถาม วันนี้คนคุ้นเคยทั้งนั้นนะครับรู้จักคุ้นกันมานาน ผมเป็นผอ.สถาบัน คุณเอกชัยก็เป็นคนหนึ่งที่เลือกผมให้เป็นผอ.สถาบัน เขามีการเลือกเลือกกันนะครับเหมือนเหมือนมหาวิทยาลัยเขาเลือกอธิการบดี แต่ของเราไม่ได้เรียกเรียกชื่อว่าอธิการเราเรียกชื่อว่าผอ.สถาบันอธิการมีสภาสภาก็เป็นคนนอกนะครับชูเอียกันได้ ถ้าถ้าไม่ดีจริงไม่ แล้วมันมีทุกทุกจังหวัดกรรมการสภาไม่ใช่มีแต่จังหวัดแพร่ผม ทุกวันนี้ถึงแม้จะไปอยู่สถาบันดูแลทางเทคนิคแพร่ผมก็ยังกำกับดูแลวิทยาลัยเทคนิคแพร่อยู่เพราะวิทยาลัยอาชีวศึกษามอบหมาย นะครับก็ปวชปวสแล้วก็มอบหมายผอ.ดำเนินการไปแล้วก็ต่ออีกสองปีต่อแล้วก็รับพระราชทานปริญญาจากพระหัตถ์พระเทพเนี่ยมาทั้งหมดแปด ไปเจ็ดรุ่นเพราะว่า ท่านเสมือนครูคนหนึ่งนะครับท่านช่วยสอนเขาด้วยไม่รู้อะไรก็มีแต่ถ้าเราช่วยกันก็ เด็กเหล่านี้ก็จะเป็นคนดีเพราะเด็ก ที่เราสังเกตมาเด็กในบ้านเราผมเป็นผอ.ที่สารพัดช่างสองปี ก็เป็นผอ.เทคนิคแพร่สิบห้าปีสิบเจ็ดปีที่ผมเป็นผู้อำนวยการ และเคยเป็นรองผู้อำนวยการอยู่ที่
ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการบุญธรรมเกี้ยวฟันผู้อำนวยการสถาบันการอาชีวศึกษานะครับสถานประกอบการในการจัดการศึกษาระบบทวิภาคีในวันนี้ด้วยนะครับแทนจากสถานประกอบการนะครับซึ่งสถานประกอบการกล่าวความรู้สึกได้
ครับเรียนท่านประธานพิธี หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านหัวหน้าภาคส่วนภาคเอกชนทุกท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมกิตตนนท์ถนอมทรัพย์ทวีประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดแพร่ ต้องขอแสดงความขอบคุณที่ให้เกียรติผมมาเป็นตัวแทนของภาค นักธุรกิจที่มาร่วมโครงการ ของของอาชีวะ เทคนิคนะครับ ก็ ไม่มีอะไรขอขอบคุณ ก็อยากจะ มีอยู่ สองสามเรื่องที่อยากจะฝากทางวิทยาลัยเทคนิคก็คือว่าตอนนี้ อยากจะฝากให้ท่านช่วยคิดเรื่องว่าจังหวัดแพร่ในตอนนี้ได้ โครงการใหญ่ๆเมกะโปรเจกต์เช่น รางคู่รถไฟรางคู่จากไทยเชียงใหม่ จะเข้ามาในจังหวัดแพร่
บุคลากรวิทยาลัยเทคนิคแพร่นะครับและสถานประกอบการภาครัฐ
สื่อมวลชนนะคะในหลายแขนงนะคะ แล้วก็ในหลายสำนักนะคะ ก็ทางวิทยาลัยเทคนิคแพร่ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณบ้างนะคะอยากขอความกรุณาทุกท่านนะคะ ด้านบนโต๊ะนะคะมี คิว อาร์ Code นะคะแบบประเมินความพึงพอใจสำหรับการที่อยู่บนโต๊ะของทุกท่านนะคะ เพื่อเป็นการนำข้อมูลเหล่านี้ค่ะไปปรับปรุงในการจัดกิจกรรมในครั้งต่อไปขอขอบพระคุณค่ะ